อยู่ใน โอ้ยละน้อ พี่น้องใหม่ชาวไทย เอ้ย แม่นว่านอนนายนอนนายเบานำพ้นเป็นหนีเป็นไปหลายอย่างคณีต่างๆหวดรถหวดเรือสิ้นเดือนกับบ่เหลือใส่ไตตั้งแต่นี้จักค่ากินค่าฉี่แล้วบ่เหลือพ่อแดงก็ได้นะก็แพงขึ้นหน้ายองยอง ยองยองยักกะตินดองดองหากูหายืมยืมมาแล้วเป็นหนี้เบิดปีทั้งดอกเบี้ยกะซี่เพิ่มเติมบอกใหญ่สิ้นปีมาเขาไล่เอาเงินข่อยมาคืนบัดยังฝืนขอพัดไว้ก่อนละก็พัดขอผ่อนเดือนหน้าเดือนในเหตุจังชีก็จักเหตุจังใดแนวคนเป็นหนี้ยืมมาแล้วหาแทนเขาส่งถ้าบ่นั้นก็ไข่โป้งใหญ่แค่บ่มีนั่งฟังล่ำกันนี่แม่นอยู่นี่กันก็บ่หรือใดแม่นไพ่ไพ่ก็ต้องเป็นหนี้กันทั้งนั้นมีเงินยาวเงินสั่นธ.ก.ส.เขาเล็งพ่อใหญ่เพ่งแหงให้ยืมแล้วบอนแทนบ้านของแป้นน้ำบอนนนสูงบ้านนนกุงคันนนจันสนังเนียงเสียงเบาเสียงคำเบาตะหอมเพิ่นจ่ายเป็นหนี้หลายแท้แท้เสาแม่อย่ายืมพ่อใหญ่กึมบ้านทาโพสีพ่อใหญ่ลี่บ้านนนสว่างติดหนี้ค่าสร้างวัดรถไถนาพ่อใหญ่ป้าติดหนี้ค่าเลขบัตรเลขออกมาสิหามาแทนพระเลขออกแล้วก็เปลี่ยนแบบมือบางคางยางคางตัวได้แก่ส่งยางติดหนี้เท่าสีพ่อใหญ่ลี่บ้านโน่นจีรอแล้วติดหนี้พอยืมไปค่าควายแน่เด้อพ่อนี่จะแม่นมั่นช่วยดึกไปบอกใหญ่พ่อใหญ่ท่องบ้านไผ่ติดหนี้เงินพันพ่อใหญ่บ้านกำนั้นเอาเข้าไปคำจำเป็นแล้วบ่มีสินตรงที่บ่มีสินอยู่ท้องยืมได้แม่นเอาบ่อยากเว้าโฆษณามีหลายบัดตายไปเลยวิทย์หมู่สินทั้งนี้ตายไปแล้วธ.ก.ส.เขาจ่ายสบายไปสวมมือเงินนั่นบ่ยังนำท่วมฟังท่วมหอดหลังชี้นำท่วมชี้ไหลลงมุ่นยาวๆว่าจะได้ยินข่าวนั่นว่าเฮือนได้มีแม่ยายอีทางบ้านโน่นกอกแล้วใส่เงินดอกมือละ10 ล้านเช้ายืมมาแล้วนะก็บ่พ่อข้าวเกี่ยงตับเกี่ยงตำเกี่ยงตับจนได้ขาดมับมับติดหนี้เท่าแปนแม่ยายแสนทางบ้านโน่นม่วงเล่นให้ลู่แล้วลวงยืมป่ายืมลุงแน่เด้อพองัวควายเป็นสูงขายจนเบิดคอกเป็นนั่นแล้วคันเป็นฝูงขายจนเบิดคอกพ่อเอ้ยพ่อนี่ละลิดเงินดอกอึดอยู่อึดกินติดหนี้ติดสินที่มาลือคือตดกลางคืนตกกลางคืนหอดสิบ่ได้ฮือตินสินของเมียมีอีหยังน บ่เหลือ บ่เหลือแป้นเบิดทุกอย่าง ทุกอย่างขี้อยู่ใต้ตะล่างก็บ่เหลือพอกอง แม่ใหญ่ท้องทางบ้านโนนแลง ตื่นขึ้นมายังกะเฮ็ดหน้าแห้ง ย้านเขามาถาม ทางลูกสาวนี่ก็อยากเรียนลำสิหาเงินใส่นอนี่ ละขอความสุขของคน สาละวนติดสินติดหนี้ ลังหน้าแลกัน ปีปีนั่นน่ะเบาเสียงคำ แล้วกะเนื้อดำเล่ากะบ่อนดำแล่นหาเงินดอก พ่อเอ้ยพ่อว่าแต่เงินเดือนออกก็ยืมแหน่จังข้าว แม่ใหญ่เหย้าทั้งบ้านโนนแลง ให้กะบ่หนา หน้ากะบ่สร้างยืมไต่ตั้งแต่หมู่ว่าแต่มีผู้ให้กู้ยืมได้ดังปี ดังปีก็ยืมได้ดังปีกะสีหน้านวลแขนส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนะ